ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 1-15 ธันวาคม 2566 ราศีกันย์ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ทางด้านการงาน ในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาที่เข้ามาค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องการเจรจา หรือการสื่อสาร เอกสารอะไรที่มีการดำเนินการผิดพลาดทำให้ต้องคอยแก้ไขปัญหาอยู่เรื่อยๆ ทางด้านการเงิน ช่วงนี้เงินของคุณจะไหลเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งนั่นจะทำให้คุณใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ เหมือนกับใช้เงินเพื่อแก้เครียด ใช้เงินเพื่อซื้อความสุข โดยที่ลืมนึกไปว่าอาจทุกข์ได้ในช่วงกลางเดือน ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้อาจมีคนเก่าๆที่เคยคุย หรือเคยคบกันเข้ามาได้ แต่จะเป็นความรู้สึกที่เข้ามาสร้างปัญหา หรือทำให้รู้สึกไม่ดีมากกว่า ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เป็นช่วงที่คุณและคนรักจะมีความคิดเห็นที่ค่อนข้างตรงกัน มีความหวานกันมากขึ้น ทางด้านสุขภาพให้ระวังโรคเก่าๆ หรืออาการที่เคยเป็นจะกลับมาอีกครั้ง